ไปละ
ไปละไปละ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่วัดไร่ขิงนะครับผมวัดไร่ขิงเนี่ยอยู่สามพรานนะครับผมนครปฐมซึ่งใกล้บ้านผมมากนะครับเอาหน้ากากแป๊บนึงได้ไหมมีดราม่าไหมคือวันเกิดผมเนี่ยผ่านมาได้หลายอาทิตย์แล้วนะครับแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ทำบุญแบบจริงจังเลยเพราะว่าพายุเข้าฝนตกนะครับผมไม่สามารถมาทำบุญได้แล้ววันนี้เป็นวันที่ผมตื่นเช้ามากขณะนี้เนี่ยเวลา สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงสำหรับผมนี่คือเช้าเลยนะเพื่อนๆนะมีโอกาสนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราไปทำบุญกันนะมีโอ้ทำบุญหลายที่เลยในวัดไร่ขิงนะวัดไร่ขิงใหญ่มากนะครับผมฟาร์ม Summoner War ไปด้วยการทำบุญของเราเนี่ยนะครับก็มีหลายนัยยะนะครับผมหลายคนเนี่ยขอให้มีความสุขขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองผมเนี่ยขอให้เปิด scroll ได้ห้าดาวแสงมืด <laughs> เดี๋ยวไปเปิด scroll กันท้ายคลิปนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ขอไปทำบุญก่อนเดี๋ยวเราไปทำบุญด้วยกันนะครับมากับพี่เจนนะวันนี้นะแน่ ทักทายคนดูหน่อย
มันอัดอยู่ใช่ไหม
อัดอยู่ <laughs> อัดอยู่ใช่ไหมป้าเดี๋ยวเราไปทำบุญกันนะครับผมโอ้โหสีหัวผมแบบเจ็บมากท่านผู้ชมดูดิไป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 วันนี้วันที่เราถ่ายเนี่ยเป็นวันพุธที่คนเยอะมากนะครับผมปกติเนี่ยผมจะมาวัดไร่ขิงเนี่ยนะครับวันจันทร์ถึงศุกร์วันเสาร์อาทิตย์ผมไม่มาเลยเพราะว่าคนเยอะคือคนเยอะเกินไปขนาดนี้วันพุธนะจะไม่คนอย่างเยอะเอ้ยเขาพูดคำหยาบไงวันนี้ผมแต่งตัวแบบสีโคตรเจ็บเลยต้องไปหยอดธูปกับเทียนก่อนนะครับผม
แต่ต้องเปิดไว้ตลอดเลยปะ
เออก็ฟาร์มทิ้งไว้ค่ะมันเป็นระบบ auto farm อยู่ที่ไหนก็เล่นเกมได้นะครับผมคอนเซปต์ผมนะฮะ ขอให้ได้ห้าดาวแสงมืด <laughs> ตรวจวัดอุณหภูมิด้วยโอ้โหเขามีระบบตรวจวัดอุณหภูมิ
วันนี้วันธรรมดาหรือวันหยุดอะ
เออ เออทำไมวันนี้คนเยอะจังผมพูดเสียงดังไม่ได้นะครับเราอยู่ในวัดนะฮะเราต้องแบบสำรวมนิดนึงนะฮะโอ้แต่สีกล้องสวยๆนี่กล้องใหม่นะท่านผู้ชม
แจ็คจุด
อ่ามามาเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเราตั้งเทียนไม่ค่อยได้ <laughs> อ้าวโธ่เป็นไง <laughs> ไม่หยด <laughs> ดับ <laughs> นี่ไงไหว้พระกัน
มันยังไม่จุดธูปเลยค่ะ
เออว่ะลืม อ่าโอเคได้แล้วได้แล้วไปไปไปไหว้พระกันไหว้พระกัน ขอพรให้ได้ห้าดาวแสงมืด โอเคไหว้พระเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปทำบุญให้อาหารปลากันก็จะมีขนมปังที่ให้อาหารปลาแล้วก็มีให้อาหารปลาคาร์ฟด้วยโอ้ตรงนี้มีทำบุญหยอดตู้นี่เพิ่งเห็นเลยที่รักของเงินหน่อย
เชิญทำบุญซื้อโลงศพ
อุ้ย จะตกใจ
ให้กับผู้ยากไร้
นี่มีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะที่รัก
อันไหน
ผ้าป่าลอยฟ้าด้านหน้าเพื่อนๆผมพาไปดูวัดไร่ขิงเนี่ยใหญ่มากใหญ่แบบใหญ่มากอะเพื่อนๆผมอยู่ตั้งแต่วัดนี้ยังไม่ใหญ่มากจนทุกวันนี้คือแบบใหญ่เบ้อเร่อมากนะครับเมื่อกี้เราไม่สามารถแพร่มอะไรเยอะเพราะว่าคนเยอะผมไม่เกรงใจเขานะครับผมนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ทั้งหมดนี้ก็ล้วนมาจาก
ภาพนี้เพื่อนๆอาจจะไม่ชินตานะครับผมที่ผมมาทำบุญนะฮะถือว่าเป็นวิดีโอและภาพที่หาดูยากแล้วกันนะครับ
เอาแม่พูดก่อนเหรอ
เราทองช้าง
<laughs>
ตกใจหมดเลย เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องไปล่อท้องช้างแบบนี่แล้วนี่ก็มีล่อนี้เลยเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ ฝนตกครับผม ผมแม่งมาทำบุญปุ๊บฝนฟ้าคะนองไงท่านผู้ชมเราต้องรีบให้นิดนึงดีฝนตกกับฟ้าผ่าบ่อยๆสมณบอด้วย ไม่ไหวแล้วขออนุญาตถอดหน้ากากแป๊บนึงหายใจไม่ออก อ่าวัดไร่ขิงนะครับเพื่อนๆถ้าใครอยู่แถวแถวนครปฐมหรือกรุงเทพจริงๆจากกรุงเทพมาวัดไร่ขิงแป๊บเดียวเองไม่นานถ้าใครอยากมาทำบุญไหว้พระหรือว่าเสาร์อาทิตย์วันหยุดเนี้ยไม่รู้จะไปไหนนะครับวัดไร่ขิงเพราะว่าแถวนี้เนี่ยมันอยู่ใกล้ตลาดวัดดอนหวายด้วยมีเรือสามารถนั่งเรือจากวัดไร่ขิงไปตลาดวัดดอนหวายได้ด้วยนะครับเอ้าขอให้มั่ง
จะกินเหรอ
<laughs> อะไรอยู่ๆแดดก็จ้าเมื่อกี้ฝนจะตกอยู่อะไรครับเนี่ยที่เราก็มีคนมาแอบจับไหม
ไม่มีหรอก
จริงเหรอ
ถ้าจับนอกเขตได้นี่ มันก็ปลาตัวเดียวกันนั่นแหละแต่แค่มันว่ายข้างนอก
อ๋อ
ข้างในใครจะกล้าจับ
มีคนแอบจับเยอะแยะเราไม่เห็น เฮ้ยอยากใจเย็น ฮึบ เฮ้ยแต่มารอบนี้ขนมปังนิ่มเหมือนรอบที่แล้วเนอะโอ้โหรอบที่แล้วปลาหัวหมาแตกอะโอเคหมดแล้วบอแบนะครับเดี๋ยวเราเอาตะกร้าไปคืนกันอะไรนะ
อยากถ่ายรูป
อยากถ่ายรูป เดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้หลังจากให้ขนมปังเสร็จนะครับเราไปให้อาหารปลาคาร์ฟกันที่วัดไร่ขิงมีปลาคาร์ฟเยอะมากนะครับเป็นไงมั่งนานๆทีตื่นเช้า
อย่าเรียกว่าตื่นเรียกว่ายังไม่ได้นอน
ถ้ายังไม่นอนอีกเหรอผมนอนไปประมาณ
สองชั่วโมงไม่นับ
สองชั่วโมงนี่บอกปลาคาร์ฟภูมิใจนำเหนอพอมันเห็นคนมาเว้ยมันจะฉลาดมากมันจะมายืน ออรอยืนออรออุ้ย ใจเย็นลูกใจเย็นลูกค่อยๆลูกค่อยๆกินลูก ค่อยๆกินค่อยๆกิน ค่อยๆกินลูกค่อยๆกิน มือเปียกกันหมดแล้วโอ้โหแม่งดูดตอดมันมากเพื่อนๆ ไอ้นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ อุ้ย กล้องกู แอปเปิลเทให้หน่อยดิ น้ำหมด
แบบเนี้ยเร็วกว่า
อืมเปิดฝาเทน่าจะเร็วกว่า <laughs> แต่ก็จะได้ feel ไงได้ feel แบบให้ดูดอะไรเงี้ยเออ พอก่อนนะครับเดี๋ยวกล้องพังนะ เป็นไงบ้างวันนี้ตื่นเช้าทำบุญ
ฝนจะตกอีกแล้ว
เออฝนจะตกอีกแล้วฟ้ามืดมาอีกแล้วโอ้ยหน้าเลนผมมีน้ำเปอะว่ะ
น้ำปลากระเด็น แต่ว่ามันจะตรงตามพยากรณ์ไหม
ว่า
ที่เราดูกันว่าบ่ายโมงฝนจะตก
กรมอุตุหรือเปล่าครับหมายพยากรณ์เดียว
เออใช่กรมอุตุเออใช่
ก่อนออกมาเนี่ยผมดูกรมอุตุเขาบอกว่าแถวบ้านผมเนี่ยประมาณบ่ายหนึ่งนะครับฝนตกแบบระเนระนาดแน่นอนผมเลยต้องรีบตื่นเช้ามาทำบุญช่วงเวลาที่สำคัญครับเราจะไปเปิด scroll กันท่านผู้ชม แล้วผมทำบุญมาแล้วด้วยแน่นอนคาดหวัง ไปไปหาที่เปิด scroll กันตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ร้านอาหารแล้วนะครับผมอยู่ใกล้ๆวัดไร่ขิงเลยอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆนะครับผมเนี่ยทำบุญหวังผลนะครับผมไม่ใช่เป็นคนดีทำบุญแล้วไม่คิดอะไรเนี่ยเมื่อต้นคลิปเห็นไหมเพื่อนๆที่เรา auto farm ไว้นะครับเห็นไหมฮะชีวิตดีๆเมื่อมี auto farm นะครับฟาร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวค่อยมานั่งคัด rune นะครับวันนี้เดี๋ยวเราเปิด scroll กันเพื่อนๆ scroll เนี่ยผมมีอยู่เดี๋ยวดูก่อนมีเท่าไหร่แต่ไม่ได้เปิดหมดนะเก็บไว้เปิดคลิปอื่นบ้างนะครับผมซึ่งทำบุญมาก็ค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะได้ห้าดาวเยอะ <laughs> มั่นใจมั่นใจเรามี scroll ส้มอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองใบนะครับมี scroll แสงมืดอยู่หกใบนะครับ scroll legend สองใบ scroll ธาตุไฟเนี่ยสองใบนะครับแล้วก็ Street Fighter สามใบก็เดี๋ยวแบ่งแบ่งเปิดละกันนะครับคงจะไม่ได้เปิดหมดเพราะว่ายังไงก็ได้ห้าดาวนะฮะ อ่านอยู่ใช่ไหมเนี่ยกูละเสียงไม่อ่านจริงมาเริ่มที่ scroll ส้มหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองใบนะครับ เปิดเลยฮะลงอะไรนะเพื่อนๆนะ เป็ดผมนึกว่าแม่งได้ห้าดาวไอชิบหายเอ้ยมันมีมาให้เลือกเอองั้นอ่ะ เลือก ปืนกลน้ำไปแล้วกันนะครับผม มันมีไอคำอธิษฐานด้านซ้ายบนไงเป็นของสี่ดาวนะครับ เรื่อยๆนะเพื่อนๆนะร้อยกว่าใบนะครับจริงๆวันนี้เปิดแต่ scroll ส้มก็พอมั้งเนี่ยเพราะว่ายังไงห้าดาวก็ได้ครับผมทำบุญมาแล้วในระหว่างที่โม้ก็ไม่ผ่านเลยผมนึกว่าแม่งได้ห้าดาวเมื่อกี้ไอ้บ้า เปี้ยง สัตว์เอ้ยยักษ์ลมครับ ต่อเนื่องต่อเนื่อง ซามูไรลมอีกเป็ดไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับ เพิ่งทำบุญมา เพิ่งทำบุญมา ลูก โอเรนเทิลลมช่างแม่งครับผมร้อยเจ็ดสิบกว่าใบมึงจะไม่ได้เลยเหรอกูถามจริง เปี้ยง ซักคิวบัตไฟครับ โอ้โหแม่งเอ้ย โอ้โหอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บมอนก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ มาเปิดกันต่อเลยนะครับ มันจะไม่ได้เลยมันจะเป็นไปได้ยังไงวะท่านผู้ชม อีพายนรก ผ่าบ่อยนะถือว่าผ่า บ่อยนะไอ้เหี้ย อะไรของมึงเนี่ย ผ่าอีกแล้วผ่าบ่อยมาก แต่แม่งไม่มาสักตัวไอ้เปรต ตัวอะไรวะไม่รู้ไม่กี่ตัวอะไรไม่รู้แต่ไม่ใช่ห้าดาวครับถ้าห้าดาวมันจะมีให้เราเลือกเลยครับผมเพื่อนๆ อะไรอ่ะปลาแม่งลงน้ำไปดิ เพื่อนๆดูแม่งไม่ผ่าเลย ร้อยใบเลยครับเพื่อนๆครับยังไม่มีอะไรมาเลยครับผมร้อยใบเข้าไปแล้วฮะ สาวปืนโหด นักระบำกงจักร ต้องห้าดาวแล้วจังหวะนี้ผมไม่อยากเสียงดังมากเนี่ยแม่งเกรงใจชาวบ้านเขาเนี่ยอยู่บ้านกูด่ายับเลยเนี่ย ไม่ยัง เพื่อนๆ ท้อไปเฮีย ร้อยยี่สิบกว่าใบนะครับยังไม่ได้ห้าดาวเลย ปลาแม่งลงพื้นเนี่ย <laughs> ไม่อยากเปิดแล้วอะไม่อยากเปิดแล้ว อยากเลิกเล่น ผมเปิดไม่ได้เลยท่านผู้ชมมันอะไรขนาดนั้นนะ Summoner War มึงเกลียดกูหรอกูทำคลิปให้มึงขนาดนี้มึงเกลียดกูหรออยากจัดให้เขามั้งกดให้เขามั้ง
กดตัวเดียวเหรอ
เออกดตัวเดียว กด skip ด้วยรัวๆเลยที่รัก โอ้โหเงียบกิ๊บโอ้โห นิ่งจัง
ก็ดูไม่เป็น
มาเขาเปิดเองมาท่านผู้ชมอีกยี่สิบหกใบถ้ามันไม่มาผมพอแล้วนะคลิปหน้าเจอผมใหม่นะผมไม่ไหวแล้วนะ อะไรอ่ะเลทแม่งสุดยอดมากไอ้ ดูดิ ดูดิไอ้แต่ตัวอะไรก็ ตัวอะไรก็ไม่รู้อะ ตัวนี้ห้าดาว ตัวนี้ห้าดาวผมบอกแล้วตัวนี้ห้าดาว โอ้เจ็บ เพื่อนๆน่าจะงงว่าเฮ้ยพี่ปิ่มมึงมีริวน้ำแล้วไม่ใช่เหรออันนั้นอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับอันนี้ ไอ ดี ใหม่ก็ต้องเลือกริวน้ำใช่ไหมฮะ ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว ทำบุญก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ทำบุญก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยแต่ผมไม่ค่อยอยากได้ตัว Street Fighter เท่าไหร่นะเออนะครับผมแต่ก็ริวน้ำ เหลือหกใบนะครับผมเอาเปิดให้หมดเลยเปิดให้หมดเลย ร้อยเจ็ดสิบสองใบ กับ ห้าดาวหนึ่งตัวนะครับถามว่าสมเหตุสมผลไหมก็ตอบตรงๆว่าก็ถือว่ารับได้ปกติเนี่ยมันจะอยู่ประมาณตัวสองตัวเนี่ยควรจะได้นะครับผมนึกว่าไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ผมด่าพ่อซัมเนอร์วอร์มบอกให้ก่อนไปสกอร์รีเจนสักใบไหมล่ะสามสองหนึ่ง ห้าดาวอีกแล้วเนี่ย ห้าดาวอีกแล้วนะ ก็เฮี้ยแล้ว ดัน ดันซิมน้ำอินนรกอ่าอ่าสกอร์ Street Fighter ใบเดียวกดครั้งเดียวพอนะกดครั้งเดียวพอขอห้าดาวแสงมืดหรือไม่ก็คือเป็นธาตุแสงมืดเท่านั้น โอ้นี่สี่ดาว นี่ไงกูกะแล้ว อิชุหลีนรกจะกดให้ใบนึงเอามือมากดเอามือมากด นี่แหละคือห้าดาวแสงมืด ใช่ไหม ชุนหลีน้ำตัวเดียวกันเลย ไอ้เปรต โอเคเอาไว้แต่เพียงเท่านี้พอนะครับเดี๋ยว part หน้าเรามาต่อกันใหม่ก็ถือว่าทำบุญคุ้มไหม ก็เลียวน้ำ <laughs> ถ้าท่านที่ชอบฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่สำคัญลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับอย่าลืมหาเวลาไปทำบุญกันบ้างนะครับพวกมึงอ่ะพวกมึงอ่ะหาเวลาไปทำบุญกันบ้างไปแล้วเจอกันครับ